จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง รวมไปถึงหลายพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ เดี๋ยวรัฐบาลครับได้เร่งสั่งการนะครับขอไปครับสั่งการให้การช่วยเหลือประชาชนทั้งในระยะเร่งด่วน และการเตรียมตัวนะครับในการฟื้นฟูเยียวยาหลังสถานการณ์คลี่คลาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ในรู้เรื่องเรื่องต้องรู้ครับ
รู้เรื่องเรื่องต้องรู้กับผมโฟโต้ปิยพงศ์ครับคุณผู้ชมครับมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างและหลายพื้นที่ในภาคอีสานที่ต้องจับตาสถานการณ์เป็นพิเศษกันด้วยโดยรัฐบาลครับได้มีการสั่งการให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระยะเร่งด่วนพร้อมกับเตรียมแผนที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาหลังสถานการณ์คลี่คลายครับ หลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จนะครับได้มีการเรียกประชุมด่วนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือโดยที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีรับทราบรายงานและติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือประชาชนซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและส่วนราชการต่างๆได้ดำเนินการและมีข้อสั่งการมาโดยตลอด ทั้งนี้ศูนย์ติดตามและแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งภาพรวมนะครับสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว 23 จังหวัดและยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยอีก 16 จังหวัด 64 อำเภอมีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกว่า 1.8 แสนรายส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรทั้งพืชที่มีพื้นที่เสียหายกว่า 850,000 ไร่ด้านประมงพื้นที่เสียหายกว่า 9,000 ไร่และด้านปศุสัตว์สัตว์ได้รับผลกระทบ 3.3 ล้านตัว ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าโดยจัดชุดเฉพาะกิจพร้อมเจ้าหน้าที่นำส่งเสบียงอาหารน้ำดื่มและซ่อมเครื่องยนต์เครื่องจักรการเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยพร้อมสั่งการทุกหน่วยงานในสังกัดเร่งหามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบรวมถึงสำรวจความเสียหายทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์เพื่อประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติและเร่งเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่อไป หลังน้ำลดนะครับรัฐบาลยังได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานราชการตรวจสอบความเสียหายของระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานรับฟังปัญหาความต้องการและดำเนินการปรับปรุงให้เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังเตรียมการช่วยเหลือฟื้นฟูโดยเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวพร้อมสารพด6และสารเชื้อราไตรโคเดอร์มาป้องกันสาเหตุของโรคพืชพร้อมกับเตรียมเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวและยังมีต้นพืชผักไม้ยืนต้นไม้ผลรวมกว่า 430,000 ซอง คุณผู้ชมครับรัฐบาลได้มีการเตรียมงบกลางเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่เฉพาะการเยียวยาเท่านั้นนะครับแต่สำคัญคือเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนจะต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นหลักกันด้วยสำหรับผู้ประสงค์จะบริจาคเงินนะครับสามารถประสานงานไปที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการหลักตามระเบียบและกฎหมายต่อไปครับและนี่คือรู้เรื่องเรื่องต้องรู้กับผมโฟโต้ปิยพงษ์เคนไว้ครับ